นก pitohui ซึ่งน่าจะเป็นนกสายพันธุ์เดียวบนโลกที่เรารู้จักในตอนนี้ ที่ขนของมันมีพิษที่มีฤทธิ์รุนแรง ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเจ้านก pitohui จะถูกจัดว่าเป็นนกสายพันธุ์เดียวที่มีพิษรุนแรงที่เรารู้จักอยู่ในตอนนี้ แต่ทว่าในอดีตก็เคยมีนกที่มีพิษรุนแรงพอๆกับเจ้านก pitohui อย่างเจ้านกแก้วแคโรไลนาที่เชื่อกันว่ามันเป็นนกที่มีพิษรุนแรงเช่นกัน หากเราย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบแปด หรือราวๆปีพศสองพันสามร้อยสี่สิบสาม คุณจอห์น เจมส์ ออดูบอน ศิลปินและนักปักษีวิทยา เขาได้ยินเกียรติศักดิ์และฤทธิเดชของเจ้านกแคโรไลนาจากชนชาวพื้นเมืองอเมริกัน ว่าเจ้านกแคโรไลนาที่มีปีกสีเขียวและทองสวยงาม ที่สามารถพบเห็นได้ทางตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกา นั้นมันเป็นนกที่มีพิษรุนแรงถึงชีวิต ในฐานะที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนกคนหนึ่ง เขาจึงอยากจะพิสูจน์ข้อเท็จจริงข้อนี้ คุณออนดูบอนเขาจึงตัดสินใจจูงหมาที่ชื่อเจ้าแดด ซึ่งเป็นหมาล่าเนื้อคู่ใจของเขา บุกเข้าป่าดั้นด้นไปตามแม่น้ำมิสซิสซิป